สวัสดีค่ะ Riztar Channel นะคะซินนี่ค่อยเลอร์ค่ะ ใกล้วันตรุษจีนแล้วนะคะ วันนี้ริสต้านะคะก็มีภารกิจค่ะก็คือจะให้เงินแต๊ะเอียคุณพ่อคุณแม่อาม่าแล้วก็ญาติๆนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นยังไงนะคะ ก็รับชมติดตามที่ช่อง Riztar Channel เลยค่ะ ตอนนี้นะคะริสต้าก็กำลังเดินไปที่ Tesco Lotus นะคะ เพื่อที่จะไปกดเงินออกมาเพื่อใส่ซองนะคะ อีกไกลเลยอ่ะ คือสิ่งที่คิดไว้อะค่ะ ปกติเวลาจะกดเงินอะจะขอแบงค์ใหม่ แต่ไม่รู้ว่า วันนี้จะได้แบงค์ใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะ แบงค์ไทยพาณิชย์อยู่ชั้น3นะคะ ไม่รู้ว่าเปิดหรือยังอ่ะ มาตั้งแต่แบบ8:30อ่ะ <laughs> ถ้ายังไม่เปิดเดี๋ยวต้องมาใหม่อีกรอบนึง ทุกคนแบงค์ยังไม่เปิดอ่ะ แบงค์เปิด 11 โมง สรุปแบงค์ปิดนะคะ ก็เดี๋ยวมาใหม่ตอน 11 โมง ค่ะ นี่ก็ ลิซ่าก็เดินออกมาธนาคารรอบที่2ค่ะ แดดจ้าละ 11 โมง ต้องเปิดอ่ะ แล้วเราก็ต้องได้แบงค์ใหม่ด้วย <laughs> เดี๋ยวไปไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ถึงแล้วทุกคนกำลังรอคิวอยู่ค่ะ ได้คิวที่ ทุกคนเบิกเงินมาแล้วค่ะ ได้แบงค์ใหม่ด้วย เขาก็ให้ซองแดงมาด้วยอ่ะ เนี่ยธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วค่ะ ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน <laughs> เขาบอกว่าสิ้นสุดทางเลื่อน เล่าให้ฟังก่อนค่ะ สาเหตุที่จะต้องรีบมาธนาคารนะคะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า พรุ่งนี้อะค่ะ ก็ใกล้วันตรุษจีนแล้วแบบคนนะคะ ก็จะ เบิกเงินแลกเงินกันที่ธนาคารเยอะมาก ทีนี้พอแบบใกล้ๆ 11 โมงอะก็รีบวิ่งออกมา ว่าเออ ต้องทันนะ ต้องได้แบงค์ใหม่นะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ไปถึงพอกดเงินจะแลก เขาก็บอกว่า น้องถ้าน้องไม่ได้จองไว้อะค่ะ ก็จะได้แค่เท่านี้ อย่างแบงค์ร้อยก็จะได้แค่10,000แบงค์20ได้เต็มที่ก็คือ 4,000 ทีนี้ก็แบบเฮ้ยเราอยากได้เยอะกว่านั้น ก็เลยแบบขอพี่เขาพี่คะช่วยหนูหน่อย แบบอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็บอกเดี๋ยวพี่ไปดูให้นะอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากจริงๆช่วยหนูจนหนูแบบได้ครบจำนวนนะคะ แล้วทีนี้ก็ ขอซองแดงเขาอีกเขาก็ให้มา ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป หาที่พักแล้วก็เอาเงินใส่ซองกันค่ะ ค่ะตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มาโชว์ซองนี่ค่ะซองที่ได้มาจากธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แล้วก็ที่เบิกเงินมาอยู่ในนี้ เหตุผลที่อยากได้แบงค์ใหม่นะคะ เพราะว่ามันจะมีตัวที่รัดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัวเลขมันก็จะเรียงกันนะคะ แบงค์ร้อยก็เช่นกันนะคะ นี่ ตัวเลขก็จะเรียงกัน ทีนี้นะคะเราก็จะทำการใส่ซองสีแดง อันนี้นะคะก็จะเป็นซองของอาม่าแล้วก็คุณตา จะเป็นซองนี้นะคะ พยายามใส่เข้าไป ซองมันเล็ก ก็นี้ ต่อไปเป็นซองของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ จะให้คุณพ่อกับคุณแม่ นี่คือซอง ก็จะใส่ นี่คนละปึกค่ะ จะใส่แล้วนะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ของพ่อกับแม่ ก็อันนี้ของ คุณตากับอาม่า เป็นสีซองนะคะ แล้วก็ มีอื่นๆให้กับ พี่ป้าน้าอาญาติๆอีกคนละนิดคนละหน่อย ก็มีประมาณ 4-5 ซองอะค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันตรุษจีนให้แล้วแบบแต่ละคนจะเป็นยังไง ทุกคนพ่อกับแม่มาแล้ว เดี๋ยวรีบเก็บของก่อน เดี๋ยวเขาเห็น เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ นี่คือพ่อกับแม่ <laughs> ยืนรอ อันนี้ค่ะคนละซอง
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
เฮงๆนี่ ค่ะ
โตไวไว
แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
แข็งแรงแข็งแรง
อันนี้ซองของอาม่านะคะ อาม่า
เออ
ให้ซองค่ะ
ขอให้น้องแนนร่ำรวยร่ำรวย
อาม่ารักน้องแนนเปล่า
รักสิรักทุกคนแหละ
ดูอาม่าถือซอง อันนี้อาม่านะคะ
มากแก่มากเลย
โชว์ซองโชว์ซอง นี่
ที่สุดเลย
อาม่าดูอาม่าได้เท่าไหร่
โอ้หนักที่สุดเลย หนามันดู
มาร้องไห้อ่ะ
ดีใจอ่ะ
ใจ
ได้ซองอั่งเปาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นซองของโตโกกับมาโกนะคะ อันนี้โตโกค่ะโตโก
สวัสดีค่ะ
อันนี้ให้ซองค่ะ อันนี้ซองของมาโก
ขอให้สุขภาพค่ะขอสุขภาพแข็งแรง
ซอง
ซอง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 อั่งเปาใหญ่ๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆนะ
ใบเดียวนะให้อันเดียว
เอาหมดเลย
เอา ต่อไปเป็นซองของมาเล็กนะคะ
ยูทูบเบอร์เดี๋ยวเอายูทูบเบอร์ด้วย
ซองค่ะ โอ้ยพรหนูหน่อย
ขอให้มีความสุขนะลูกเฮงๆปีใหม่ จีนเฮงๆโอ้โหมีคนมองใหญ่
ต่อไปเป็นหลานนะคะนิคอน นี่คือน้องนิคอน ซองเปล่า
ดูซองอ่ะดูซอง ดูอาแนนแล้ว
ดูซอง
ซองจากอาแนนแล้ว
Hello อยู่นี่ เอาซองเปล่าโอ้
แนนเหรอ
เอ๊รับแล้วเอาทิ้ง
อาแนนเฮงๆรวยๆนะคะ อาแนนเฮง
สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Riztar Channel เป็นกำลังใจให้ Riztar ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย